ไปเนาะกับเรื่องของคุณครับอ่ะคุณอินก่อนเลย
ครับ ครับเราสองคนครับกับซีรีส์เรื่องใหม่วันดีวิทยาครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ อ่าเรื่องราวเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับ
คุณเครสฮะ
ก็อย่างชื่อเรื่องเลยครับวันดีวิทยานะครับ
คุณเกรซ
ก็จะเล่าผ่านมุมมองของนี่ครับ
คุณหมอวันดี
คุณหมอวันดี
สุดแซ่บที่สุดในโรงพยาบาลของเรา
แพทย์ที่เซ็กซี่ที่สุดในโรงพยาบาล
อ่า
อ่า แล้วคุณแล้วคุณอ่ะ
เคลมเคลมเคลม
เออแซบแซบ
แล้วก็
อืม
อ่ะ
แซบขนาดไหนที่ว่าแซบ
คือคือจริงๆต้องบอกว่าคุณหมอเนี่ยเป็นเป็นหมอที่ค่อนข้างเนิร์ดแล้วก็จะมีความรักที่คลุมเครือกับพี่ปาป๊อตครับผมใช่อยู่ประมาณแปดปีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายผมโดนเอ่อหักอกครับผมอกหักผมก็
ครับ ครับ
อ๋อ
เลยแบบว่าไปไปสังสรรค์แล้วก็คิดว่าเฮ้ยคืนนี้แหละผมจะ
ครับ
อ่า
ต้องแบบหาสักคนเพื่อเริ่มต้นใหม่เป็นแบบ one night stand ให้ได้
ครับ
ผมก็ไปเจอเขา
อ่า
อืม
เออเขาก็ไปที่เดียวกัน
ครับ
ไปที่เดียวกัน
ซึ่งผมรับบทเป็นยอยักษ์ก็เป็นนักมวยดีกรีแชมป์
อ่า
อ่าและด้วยชื่อค่ายของผมมันชื่อว่าเผด็จศึก
ฮะ
อ่า
โอ้
ก็เราก็เลยมาเผด็จศึกกันพอดีในค่ำคืนนั้นนะครับ
ใช่ครับแล้วเรื่องวุ่นๆก็เริ่มเกิดขึ้นต่อไปครับ
เออ ถูกต้องใช่ครับ
เออนี่คือแบบว่าฉากเอ็นทรง เอ็น ซี มันต้องไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นแล้วใช่ไหมฮะผมก็เห็นพร้อมกันเหมือนกัน
อืม เออ
ฉ่ำๆอะเนาะ
ช่ำๆอ่ะเนาะ
ขนาด
ผมว่ามันเต็มที่ผม
ขนาดเขาเขาเซ็นเซอร์ไปแล้ว ผมยังขนลุกตัวเองเลยเหมือนกัน
อุ้ยแต่ตอนเล่นก็ก็สุดเหมือนกันนะ
เออมันก็ต้องให้มันผ่านไปให้มันแบบได้ใน
สุดสุด
take เดียวไม่กี่
เออ
take เพื่อให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เลยแบบนั่นแหละครับ ที่ทุกคนได้เห็นกันไปใน
ครับ
เอออันนี้เป็นการร่วมงานกัน
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ของครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรกที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี
จี เอ็ม เอ็ม
อ่า
แต่ว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วแล้ว
ทีวีอ่ะ
ครับ
ก็เคยจัดดีเจด้วยกันมาก่อน
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อ เมื่อสิบปีแล้วถ้าคนนับนะครับ
โอ้
โอ้ยแก่เหมือนกันเนาะ
เกือบเกือบสิบปีใช่
เออบอกอายุเลยอ๋อครับ
ตอนนั้นยังรุ่นๆอยู่เลย
เป็นเป็นยังไงบ้างพอได้มาเออหวนกลับมาแบบร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับรู้จักกันอยู่แล้ว
ครับ ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้มาเจอน้องอินอะไรเงี้ยครับว่าเขาเขาจะแบบมาเซ็น
เออ
จี เอ็ม เอ็ม แล้วก็ไม่ได้เจอกันในบ้านนี้ใช่ก็ถือว่าดีที่น้องยอมมาเล่นกับพี่นะครับ
อืม เนาะ
ดีแล้วเพราะว่าไม่มีใครคบเราแล้ว
ไม่มีค่ะคุณอะยังมีผมอะโอ้โหโดดเดี่ยวเดียวีดายในท้องเล่
ม เออ
ไม่เลยไม่เลย
มาก อืมใช่ครับ
มันมันเขินกันไหมเวลาต้องเข้าฉากคู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ็น
ไม่
ซี อะไรใด
ผมไม่ค่อยเราอ่ะพี่เนาะ
อืมผมก็ไม่ค่อย
ๆอ่า
เหมือนเหมือนเราก็จะมีความรู้จักกันอยู่แล้วแต่จะมีความเขาเรียกนะความความแบบเฮ้ยจะไปทางไหนกันดีหรือว่าอะไรกันดียึกยึกยักยักอยู่เหมือนกัน
มากกว่า ครับ อ่าอ่า
แต่ปกติคนรู้จักกันมันจะเขิน
ครับผม
เออมันจะเขินนะ
เวลาแบบเออเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
หรอไม่ไม่ค่อยแต่ว่าบางทีพอจังหวะมันไม่
แล้วเรื่องนี้เอ็นซีเยอะไหม
sync อะมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะ
เยอะ
เยอะ
นิดหน่อย
เยอะ
เยอะมากครับเยอะมาก
เออ เอะอะถอดอย่าถอดอะไรอย่างนี้เลยเธอ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออ
ตอนตอนแรกที่ว่าเรารับเรื่องวันดีวิทยาแล้วเราดูจากชื่ออย่างเดียวเราคิดว่า
อืม
เรื่องน่ารักใส
มันเป็นซีรีส์ครอบครัว
ครับ
เออเนาะ
วันดีวิทยามันเป็นซีรีส์ครอบครัว
เนาะ ดูแบบว่าแบ๊วแบ๊วเออเบา
เบาๆแล้วเป็น comedy ด้วยผมคิดว่าสบายๆแน่พอเราไปถ่าย
ครับ
pilot ปุ๊บโอ้
โอ้โห ไม่ใช่ละมัน
ไม่ใช่ละ
<laughs> มันค่อนข้างไหลไปไกลเหมือนกันนะครับ
ๆเออ
ใช่แต่ว่ามันก็มีเนื้อหาสอดแทรกอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
อืม
ก็คือแต่หนักที่สุดในชีวิตของเราสองคนเลย
จะหนักที่สุด
ถ้าของผมของผมใช่ครับ
วันนี้คุณเขาแบบลงทุนไปแบบจ้างเทรนเนอร์แบบฟิตหุ่นเลยนะเขาจะเป็นคุณหมอสุดแซ่บให้ได้เ
อืม
อย่างผมคงสู้ผมคงสู้นักมวยไม่ได้นะฮะ
ขาจะไม่ยอมนักมวย
แต่แต่สรุปสู้สู้ได้ไหมของคุณเกรซเขาเขาไม่ใช่ย่อยนะ
เอออ่ะ โอ้
พูด
เขา
ย
แล้ว
ก็ฟิตอยู่ตลอด
ครับ ก็พยายามฟิตให้มันดูเข้ากับบทนักมวยให้มากที่สุดอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมจะต้องไปมีปัญหากับคุณหมอเต๋อพี่หมอปอนั่นเองใช่ครับเราก็เลยแบบอ่ะต้องเต็มที่สักหน่อยไม่งั้นเราเราต่อยสู้เขาไม่ได้แน่นอนนะครับตัวใหญ่เบ้อเริ่มขนาดนั้น
อืม เออ
ใช่
เอออย่างนี้ก็ต้องไปเรียนเลยของเรา
ใช่ จริงๆก็จะพอมี skill ตั้งแต่เคยซ้อมมวยปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยจะพอแบบโอเคแล้วก็อาจจะแบบไปให้พี่ๆนักมวยแบบคอยสอนบ้างอะไรเงี้ยครับว่าควรจะต้องทำยังไง
อืม เออ เออได้ไหมคุณยินหุ่นส่วนเขาก็ได้อยู่แล้วแหละ
โอ้พี่เกรเขาแน่นอนอยู่แล้วฮะ
เออเนาะ
อืม
เขาบอกว่าอะไรนะวันนี้พี่ไม่ค่อยพร้อมเลยอ่ะพี่แบบบวมบวมพอถึงฉากถอยมนเป็นลูกเลย
ไม่เวอร์อ่า
เขาก็เลยแค้นผมมันมีซีมันต้องต้องต่อยมวยกันเขาเลยต่อยเข้าหน้าผมไปเต็มเต็มเลย
เออ เออ
เต็มเต็มเลยผมจำได้
<laughs> มือใหม่ผมเป็นคุณหมอ
ตาเกือบเขียว
ผมเป็นหมอผมมือใหม่ไงผมมือใหม่
อ่า อ่า
เออ
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออ อย่างนี้แบบเคมีความจิ้นความฟินจะเสิร์ฟแบบถึงแฟนคลับยังไงบ้างกับคู่เรากับเรื่องเรื่องนี้อ๋อ
เคมีเคใจ
อะไรอะไรอย่างเงี้ย
มามาไหมฮะมาไหมฮะ
มามาอยู่มาอยู่
มาแล้ว
คือคือเราสองคนอ่ะจะคุยกันว่าเราไม่รู้อ่ะเพราะว่าเพราะเรารู้จักกันมานานมากๆแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าแบบเอ้ยตัวละครที่เราตั้งใจเสิร์ฟออกไปอ่ะมันมันไปถึงคนดูขนาด
อืม เออ
ครับ
ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราสองคนมัน
มัน
คือมองหน้ากันอะเราไม่รู้ว่าเคมีเราได้ไหม
ออกจะน่ารักเนาะเออ
เออ ไม่จริงพี่ว่าอันนี้จริงว่าผมว่าไม่จริงผมว่าไม่จริง
เออ จริง
พยายามตัว soft
อ๋อแต่สอง
เออ
โอ้ยจริงโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เออตั้งชื่อด้อมรอไปเลยไหม
เดี๋ยวค่อยฮะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยผม
ค่อย
ค่อยก่อน
ผมอยากให้เขาตั้งให้เรามากกว่า
ชื่อด้อมอ่ะเขายังไม่รู้หรอกเพราะขนาดโพอ่ะเขายังไม่ยอม
อ๋อ
โอ้ยมันง่ายมาก
get in เลย
เออ
มันคือ Ingress ครับ
ยิงเกรดอ๋อ
อืม
ผมได้ประกาศออกบนเวทีไปแล้ว
ใช่แล้วคือหน้าหน้าภาษาเราว่าไง
เออ
ก็ตอนผมบอกว่า Ingress พี่ถามไหม
ได้เหรอ
<laughs> เกือบแล้วเกือบคว้าวิ่งขึ้นมาคว้าไหม
เออ เออ
รอดู
เออครับ
รอดูขอให้รอ
ครับผม
รอดูอ่ะฝากเลยจ้า
ดูครับ
ครับยังไงก็ตามนะครับพวกเราสองคนนะครับ
ครับ
ตัวแทนนักแสดงจากเรื่องวันดีวิทยานะครับก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อืม
สองพันยี่สิบสี่ ได้ดูกันแน่นอนนะครับบอกเลยว่าครบทุกรสนะครับ romantic comedy ดราม่าแอคชั่นก็มีนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับเราแล้วก็นักแสดงอื่นๆเยอะแยะมากมายก็พยายามเต็มที่กับเรื่องนี้มากที่สุดนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ขอด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณอินเตอร์ครับภาพนิ่งหน่อยอินเสิร์ต
ขอบคุณครับขอบคุณครับ